หน่วยปฏิบัติการชุดล่าสังหาร จ่าดาวเหนือตอน นักรบปีศาจ ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของ คิม ซากัส ตอนที่ 31 เอาไงดีนักรบปีศาจปีศาจหรือพระเจ้าแนะแนวทางปฏิบัติให้กับคุณมาหน่อยแล้วกัน เฮ้ยสายวีถอนตัวไปก่อนแล้วกันครับแล้วรอคำสั่งอีกครั้งภายหลังคุณจะเล่นเกมนี้ไงต่อไม่รู้รู้แต่ว่านักรบรับจ้างพูดค้างเหมือนเสียงติดอยู่ใต้ลูกกระเดือกเสียงคำรามของกระสุนระเบิดขนาดใหญ่ดังแว่วมาทางทิศเดิมเรียงลำดับถี่ยิบนัดแรกต่อนัด2 3 4ตามลำดับอย่างกับปืนกลอัตโนมัติพันตรีโรเจอร์ตะลึงค้างลืมเรื่องในคำถามเสียสนิทคลางเสียงออกมาเบาๆนอสตา คอ120ใช่ไหมถูกแล้วเมเจอร์ยิงเพื่อทดสอบแนววางกำลังตั้งรับของฝ่ายเรดแลนด์เริ่มขึ้นแล้วล่ะข้าศึกอาจใช้เป็นการยิงเตรียมก่อนการรุกเข้ายึดเป้าหมายก็ได้งั้นผมสอบถามสตาร์ดัสอีกทีดีไหมไม่ต้องไม่จำเป็นสั่งการเลยดีกว่าตอนนี้เงื่อนไขทุกอย่างลงแผนแล้วสั่งการลงแผนเรื่องอะไรเรื่องมันเป็นยังไงอย่าเพิ่งถามเลยครับเมเจอร์สั่งการฮิวอี้ติดต่อกับพูม่า2ให้ใช้จรวดทำการโจมตี T-54 ได้เลยสั่งการถึงบลูด็อกให้บินขึ้นลาดตระเวนอีกครั้งเพื่อหาทางกดปืนใหญ่130 caliber ไม่ให้มันเคลื่อนไหวใดๆทั้งสิ้นเมเจอร์สั่งการเลยเดี๋ยวผมติดต่อซาลูนเอง พันตรีโรเจอร์สั่งการถึงนักบินฮิวอีเรื่องแนวทางติดต่อกับชุดลาดตระเวนลาวเทิงในพื้นที่เพื่อให้ทำหน้าที่ชี้เป้าหมายใช้เวลาชั่วครู่เราเปลี่ยนไปสั่งการถึงปอตเตอร์เครื่องบินลาดตระเวนให้ซ้ำภารกิจเดิมอีกครั้งซึ่งการปฏิบัติคราวนี้อาจมีบางอย่างเปลี่ยนแปลงไปแต่ให้สังเกตสัญญาณแจ้งที่อยู่ของทีมงานนักรบรับจ้างและจะสามารถรู้เองว่าต้องลาดตระเวนทางอากาศบริเวณไหนบ้าง จ่าดาวเหนือใช้แอร์คอมของตัวเองติดต่อกับจ่ายุทธพงศ์ ซาลูนยุทธพงศ์จากนอสตาเปลี่ยน โอเคพี่ตอนนี้ยังเข้าเกาะฐานยิง130ไม่ได้เลยเหตุผลรายละเอียดสิฐานยิงฐานเนี้ยพื้นที่ด้านหน้าโล่งเรียบเตียนกว้างยาวกว่า 1,000 เมตรไม่มีต้นไม้สักต้นเดียวผมว่าแม้แต่มดเดินพื้นที่ด้านหลังติดลาดเนินมันยังมองเห็นเลยพี่แถมมันชันนะแล้วไม้ใหญ่ก็ขึ้นปลายป่าโปร่งมากตอนนี้ผมอยู่ทางด้านหลังของฐานยิงระยะห่างสัก1,000 เมตรได้มั้งพี่การป้องกันฐานยิงด้านหน้าพื้นดินโล่งมีหน่วยจรยุทธ์ปักหลักอยู่4หน่วยห่างจากศูนย์กลางฐานยิง800 เมตรแต่ละชุดห่างกัน500 เมตรด้านหลังติดลาดเนินมีหน่วยจรยุทธ์6หน่วยวางห่างจากศูนย์กลางฐานยิง500 เมตรวางเป็นแนวโค้งอ้อมฐานยิงไว้ทุกด้านแต่ละหน่วยจรยุทธ์อยู่ห่างกัน500 เมตรเหมือนกันโอ้โหแบบนี้ก็เข้าไม่ติดสิวะนั่นสิพี่ระยะห่างมันมากกว่าระยะยิงหวังผลไกลสุดของปืนเราด้วยสิใช่ขืนบุ่มบ่ามเข้าไปแล้วก็มีหวังไม่ได้ออกมาแน่มึงถ้างั้นพี่ให้ผมจัดการสลายกำลังฐานยิงฐานนี้ด้วยวิธีไหนดีโอเคคอย นักรบปีศาจสั่งการให้คอย เพื่อขอเวลากลับมาวิเคราะห์ลักษณะภูมิประเทศบนแผนที่อีกครั้ง ในสมองจำและวาดภาพตามความเป็นจริงจากรายงานของเพื่อนรุ่นน้องได้อย่างละเอียดถี่ยิบ จากปัญหาระยะยิงไกลเกินระยะยิงหวังผลของ M203 XMA1 ซึ่งกำหนดไว้เพียง 500-600 เมตรนั้น กรณีนี้แม้แต่จะอาศัยกระสุนแก๊สพิษ ให้สารแห่งความตายลอยลมเข้าหาศัตรูเองก็คงไม่ได้ เพราะไม่สามารถกำหนดหรือตรวจสอบทิศทางลมณบริเวณเป้าหมายได้ และแน่นอนละหากสายลมย้อนเข้าหาคนยิงเสียเอง ความตายย่อมบังเกิดแก่ตนยังไม่มีทางหลีกเลี่ยงได้ พันตรีโรเจอร์สั่งการเสร็จพอดีจ่าดาวเหนือก็มีเรื่องต้องปรึกษา เมเจอร์ครับ เราเรียกฮิวอี้มาเสริมอีก2เครื่องที่พลาดไปนั้นได้ไหมครับ ได้คุณมีภารกิจอะไรล่ะ ฐานยิง 130 caliber ครับ ผมต้องการบังคับให้มันย้ายฐานยิงใหม่ คุณจะทำยังไง ใช้ฮิวอี้ทำการโจมตี หรือไม่ก็กระทำการอะไรต่อมีอะไรหลายๆอย่างจากทางอากาศทำให้มันรู้ให้ได้ว่าเราพิสูจน์ทราบที่ตั้งฐานยิงพิกัดนี้ได้แล้วโอเค ถ้าแบบนี้มันต้องเผ่นแน่ เพราะถ้าขืนไม่เผ่นมีหวังถูก bomber ละลายทั้งฐานยิงแน่งั้นผมสั่งการเลยนะ นี่คือส่วนหนึ่งของความพร้อมของกองทัพสหรัฐอเมริกาในการทำสงคราม ทุกอย่างเป็นไปตามเงื่อนไขว่าจ้างที่ว่า ยินดีสนับสนุนทุกรูปแบบตามความต้องการของนักรบรับจ้าง ชั่วประเดี๋ยวเดียวสรุปผลทางปฏิบัติก็ออกมา โอเคยศ อีก 10 นาที Spotter Blue Dog on target ทำการบินตรวจการภารกิจเดิมอีกครั้ง อีก 30 นาทีฮิวอี้ door gunner ติดจรวด on target ทำการโจมตีฐานยิงแค่นี้โอเคไหมหรือว่ายังมีแนวทางปฏิบัติอย่างอื่นอีก ยังไม่มีปัญหาอะไรหรอกพี่ ลองท่านนักบินอเมริกันลงมือเองไม่น่ามีปัญหานะพี่ อย่าลืมถอนตัวออกให้พ้นระยะอันตรายแล้วกันเสียวว่า โถพี่ ถ้ามันจะลืมพวกผมได้ขนาดนั้นปล่อยให้ตายเลย โอเคงั้น standby จ่าดาวเหนือระงับวิทยุแล้วหันมาพิจารณาแผนที่ภาพถ่ายทางอากาศอีกครั้ง พิจารณาบริเวณพิกัดตามข่าวจ่ายุทธพงศ์ว่ามาอย่างละเอียด เปรียบเทียบด้วยแผนที่ทั้งทหารธรรมดาแล้วตีคิวยน พันตรีอเมริกันมองเห็นอาการนั้นอยู่จึงถามขึ้น แผนที่มีปัญหาใช่ไหมนอสตา ใช่ครับ ในภาพถ่ายทางอากาศมีแต่สีดำเป็นปื้นยาวๆทั้งแถบ แต่แผนที่ธรรมดามีแต่สีเขียวเข้ม ของจริงๆมีพื้นเรียบไม่มีต้นไม้ แต่ในแผนที่กลับไม่ยากระบอก มันชักยังไงยังไงอยู่นะเมเจอร์ ผมว่าเราผ่านเรื่องนี้ไปก่อนดีกว่ามั้งโอเคเมเจอร์ ผ่านก็ผ่าน ย้อนกลับไปที่เลคแลนด์สิ รู้สึกคอชุดนั้นไม่ได้ลดปริมาณลงเลยนะ สงสัยเสียท่า VNN เรียบร้อยซะแล้วก็ไม่รู้ คงไม่รวดเร็วขนาดนั้นหรอกนะพันตรีโรเจอร์พูดปนหัวเราะอย่างอารมณ์ดี ในขณะที่จ่าดาวเหนือยังหนักใจเรื่องการชี้เป้าของหน่วยทางภาคพื้น ให้แก่นักบินทำการโจมตีด้วยจรวดว่าจะสามารถทำได้ดีแค่ไหน ผู้ชี้เป้าต้องอยู่ห่างจากเป้าอย่างน้อย 1 กิโลเมตรเพื่อหลีกเลี่ยงอันตรายใกล้ฝ่ายเดียวกัน นั่นหมายความว่าอัตราผิดพลาดในการคำนวณระยะต้องมากตามไปด้วย อาวุธจรวดเป็นอาวุธที่เหมาะกับเป้าหมายเป็นจุด ปืนใหญ่ก็ถือว่าเป็นเป้าหมายประเภทจุด ดังนั้นทั้งอาวุธและเป้าหมายตั้งสอดคล้องกัน แต่การชี้เป้าชี้เป็นจุดไม่ได้ ต้องชี้เป็นพื้นที่หรืออาณาบริเวณ นี่คือเหตุผลสำคัญของความไม่ได้ผลในการใช้อาวุธ ไม่ใช่ข้อผิดพลาดของผู้ใช้อาวุธ แต่เป็นข้อจำกัดของผู้ชี้เป้า เว้นเสียแต่ว่าจะได้รับการปรับปรุงระบบการชี้เป้าอย่างจรวด Fire and Forget แล้วเท่านั้น นักรบรับจ้างหยุดครุ่นคิดเรื่องนี้แล้วหันไปสนใจข่าววิทยุที่พันตรีโรเจอร์กำลังติดต่อ
สตาร์ดัสแน่ใจนะว่าไม่มีดั๊กกงเข้ามาก่อตีนเนินเลคแลนด์แน่ใจสิเพราะที่ตีนเนินน่ะมีคนของผมรอรับมืออยู่แล้วโอเคผมเชื่อคุณแต่ขอเตือนว่าอย่าประมาทเรื่องนี้เป็นอันขาดรับรอง VNN น่ะคงไม่ใช้กำลังทหารราบลำพังกองพัน118 119กับรถถังไอ้กองพัน114เท่านั้นหรอกมันผิดปกติวิสัยอะว่าแต่คอ120ทั้ง4กระบอกนะสร้างความสูญเสียได้แค่ไหนแล้วล่ะไม่มากนักหรอกครับส่วนใหญ่ตกตามขอบฐานบนยอดเนินบ้างบางส่วนก็ตกลงมาทางด้านหน้ายังไม่มีอะไรเสียหายมากนักผมว่าคอ VNN ชุดนี้ยังไม่แม่นเท่าที่ควรนะคุณจะไปดูถูกมันนั่นมันกำลังยิงระวังยิงเตรียมต่างหากระวังนะจะข้ามไปโดนดั๊กกงฝ่ายเดียวทางฝั่งตรงข้ามไงมันก็เลยต้องยิงแบบนั้นโอเคเดี๋ยวเรารอดูผลงานจากฮิวอี้กันก่อนคิดว่าถ้าทำลายฐานยิงปืนใหญ่กับฐานรวมพลที่54ได้ไอ้ VNN หน่วยนี้อาจถอนตัวระวังดั๊กกงด้านหลังด้วยแล้วกันขอจริงนะครับโอเค Stardust stand by
เครื่องบินตรวจการลาดตระเวนพอตเตอร์ฉายาตามประสาชาวบ้านว่าไอ้ปากหมา โดยนักบินบลูด็อกเจ้าเดิมปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งแผดเสียงคำรามอยู่บนน่านฟ้าเหนือยุทธบริเวณยังไม่สามารถคาดเดาได้ว่าทหารเวียดนามเหนือเกิดความรู้สึกอย่างไรแต่ข้างฝ่ายอเมริกันหรือเจ้าของพื้นที่นั้นระลิกระหลียิ่งกว่ากระดี่ได้น้ำเพราะนอกจากการสยบข้าศึกให้ติดตรึงอยู่กับที่แล้วยังหมายรวมไปถึงการโจมตีด้วยฮิวอี้ติดจรวดอีกด้วย หน่วยปฏิบัติการทางอากาศทั้งสองหน่วยคงประสานกันเป็นอย่างดีต่อภารกิจครั้งนี้และการประสานนั้นย่อมอดกล่าวถึงอาวุธนำวิถีด้วยความร้อนอย่างแซม7ไม่ได้ พอตเตอร์เหนือเป้าหมายตรงดิ่งเส้นทางบินจากที่ตั้งเลคแลนด์ซารุนถึงแซมสันตามสัญญาณจอเรดาร์บนเครื่องที่รับมาจากไอคอมแจ้งพิกัดอัตโนมัติในขณะที่ฮิวอีติดจรวดบินวนเวียนอยู่ทางบริเวณตะวันตกของเลคแลนด์นักบินยังไม่หายจากอาการหวาดผวาต่อภาพสยดสยองเมื่อตอนที่เพื่อนฮิวอี้สองลำถูกแซม7ซัดร่วงไปต่อหน้าต่อตา ทั้งสองติดต่อประสานกันถึงเรื่องภารกิจเป้าหมายและแนวทางปฏิบัติจนเป็นที่เรียบร้อย ชุดลาดตระเวนลาวเทิงพูม่า1และพูม่า2ไม่มีวิทยุชนิดส่งคลื่นสัญญาณเพื่อแจ้งที่อยู่ตนเองเหมือนกับนักรบรับจ้างการกำหนดตำแหน่งที่อยู่ฝ่ายเดียวกันต้องแจ้งด้วยวาจาด้วยวิธีคำนวณหาพิกัดเอาจากแผนที่ความถูกต้องแน่นอนจึงไม่ 100% หลังจากตรวจสอบนามเรียกขานกันแล้วจึงเริ่มแจ้งพิกัดที่ตั้ง
โอเคพูม่า2หมายเลขพิกัดกับตำแหน่งแบบโปล่าที่คุณแจ้งมาคุณตรวจสอบชัวร์แล้วนะ ชัวร์ไม่ได้หรอกแบล็กอีเกิลผมคำนวณตามหลักทฤษฎีส่วนข้อเท็จจริงอาจมีข้อขัดข้องบางอย่างข้อนี้ผมไม่รู้แล้วทำไงล่ะถึงจะรู้พิกัดคุณจริงๆอยู่ตรงไหนแน่
นักบินฮิวอี้ขอตรวจสอบซ้ำเรื่องพิกัดฝ่ายเดียวกันเพื่อป้องกันความผิดพลาดแต่ชุดลาดตระเวนไม่สามารถยืนยันความแน่นอนได้จำเป็นต้องงัดวิธีเก่าสมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่งออกมาใช้
โอเค คุณบินตามแสงอาทิตย์นะ ผมจะใช้กระจกเงาสะท้อนแสงให้คุณเห็น ดีมากงั้นคุณเริ่มได้เลย ไม่ต้องรอบินตามแสงทวนแสงอะไรหรอก ผมค้นหาเองได้โอเคไหม
ลาวเทิงลาดตระเวนใช้อุปกรณ์1ใน 12 รายการสำหรับเครื่องดำรงชีพในป่า กระจกเงาสะท้อนเพื่องานประเภทนี้โดยเฉพาะส่องตรงเข้าหาลำตัวเครื่องฮิวอี้เพียง 2-3 ครั้งแบล็กอีเกิลก็สามารถตรวจพบ
พูม่า2พิกัดจริงของคุณอยู่ห่างจากพิกัดรายงานเกือบ500 เมตร แต่เอาล่ะไม่เป็นไร ผมถือตำแหน่งสะท้อนแสงนั้นเป็นหลักก็แล้วกัน เริ่มงานเลยนะ
พิกัดที่ตั้งฝ่ายเดียวกันสามารถพิสูจน์ได้ด้วยทุกๆวิธีการจนแน่ใจ แต่พิกัดฝ่ายตรงข้ามหรือเป้าหมายต้องว่ากันตามรายงานและข่าวสาร เหนือกว่าความสำเร็จในภารกิจคือความปลอดภัยของฝ่ายเดียวกัน เมื่อพิกัดฝ่ายเดียวกัน make sure ได้แล้ว ต่อไปจึงเป็นภาระหน้าที่ของนักบินที่ต้อง make sure พิกัดเป้าหมายเอาเอง Black Eagle ทั้งสองเครื่องตีวงออกขวาเล็กน้อย เข้าหาใจกลางดงทึบ พร้อมกับลดเพดานบินลงมาเพื่อสร้างเส้นเล็งบนระยะยิงหวังผล ไม่ถึง1 นาทีก่อนกดไกปล่อยจรวดส่งข่าวถึงชุดลาดตระเวนอีกครั้งหนึ่ง